Miss that sexy smile, looking forward to see you. I hope I will lose control.
ย่าเป็นคนช่างเลือกค่ะ กว่าจะเลือกได้แต่ละอย่างเนี่ยโอ้ยศึกษาเยอะมาก ยิ่งถ้าเป็นเรื่องดูแลผิวเนี่ยนะคะ มันต้อง the best ค่ะ นี่ไงคะ the best ของญาญ่าย่าดื่มมานาคอลลาเจน
I'm your queen and you the king right now. It's a kingdom, let's play it how you like.
ย่าดื่มทุกเช้า นาโนคอลลาเจนไตรเพปไทด์นวัตกรรมอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ด้วยความร่วมมือกับอาซาฮีเจ้าของลิขสิทธิ์นวัตกรรมแบรนด์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น มานาจึงได้คิดค้นสูตรเฉพาะให้เหมาะกับผิวของคนไทย Zero Sugar 0%น้ำตาล ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นคาว ใส ดื่มง่าย กินกับอะไรก็ได้ ดูดซึมได้ดีกว่า 55 เท่า เห็นผลลัพธ์ได้เร็วกว่า ผิวก็จะใสเด้งแบบย่าไงคะ เรื่องผิว ย่าดื่ม มานาคอลลาเจน